สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเทคนิคการเตรียมสอบสัมภาษณ์ให้มั่นใจเกินร้อยกับพี่ไซอิ๋วนะคะ การเตรียมความพร้อมอ่ะก่อนอื่นจะต้องแสดงความยินดีกับน้องๆที่สอบผ่านข้อเขียนทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับน้องๆในการที่จะเตรียมตัวไปสอบสัมภาษณ์กันนะคะ การเตรียมความพร้อมค่ะ มีคำกล่าวของซุนวูว่าไว้ว่า รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ซึ่งใช้ได้ทุก ทุกๆโอกาสเลยนะคะ ท่านที่จะไปสอบสัมภาษณ์ทุกท่านคะ น้องๆจะต้องเตรียมหาข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับการสอบสัมภาษณ์อะไรบ้าง ที่จะต้องใช้ในการสอบสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งวันนี้ที่จะนำมาแนะนำให้น้องๆได้ได้ฟังกันก็คือ มีตั้งแต่เรื่องของการแต่งกายนะคะ การเตรียมเอกสารเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมก่อนการเดินทางด้วยจะได้ไม่ลืมแล้วก็จะได้ไม่ฉุกละหุกนะคะ การเตรียมความรู้ ให้พร้อมโดยเฉพาะเรื่องของ ตำแหน่งที่เราจะไปทำเรารู้ไหมว่าตำแหน่งนั้นน่ะทำอะไรบ้างนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมีมาเสริมในส่วนของหลักธรรมที่นำมาใช้ในการทำงาน อันนี้พี่ก็จะเอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็มีจริยธรรม ของข้าราชการด้วยนะคะ รอบนี้ค่ะจะมีการสอบสัมภาษณ์ทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งนะคะ ก็คือตำแหน่งตามที่โชว์ด้านบนน้องๆท่านไหนที่จะได้สอบตามตำแหน่งเหล่านี้วันนี้สนใจฟังตั้งใจฟังเป็นพิเศษนะคะ ถือว่าพี่เอาประสบการณ์แล้วก็จุดเน้นที่น่าสนใจมาแชร์ให้น้องๆได้ฟังกันนะคะ ผู้หญิงก็ควรจะเป็นชุดที่มีสามชิ้นรองเท้าหุ้มส้นนะคะ ผู้ชายก็เป็นเสื้อเชิ้ตกางเกง สแล็กรองเท้าหุ้มส้นเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ส่วนในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์นะคะ น้องใหม่ที่ยังไม่เคยผ่านการสอบสัมภาษณ์เลย กับท่านที่เคยสอบสัมภาษณ์หรือทำงานมาแล้วคำถามอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เช่นน้องใหม่ยังไม่เคยผ่านการสอบสัมภาษณ์เลย ก็อันนี้เพียวมากเลย อาจจะตื่นเต้นจนเห็นได้ชัดนะคะ ซึ่งก็ไม่แปลกและพี่ก็เชื่อว่ากรรมการก็น่าจะเข้าใจดีแล้วกรรมการก็จะหาวิธีมาให้เราผ่อนคลายแหละ เชื่อพี่กรรมการใจดีนะคะ บางท่านก็อาจจะให้เรานั่งนิ่งๆก่อนทำใจให้สบายก่อนค่อยถาม ท่านอาจจะชวนเราคุยเรื่องทั่วไป สารทุกข์สุขดิบหรือว่าที่บ้านทำอะไร เรียนที่ไหน มีกิจกรรมอะไรให้เราทำไหมอะไรแบบนี้ค่ะนะ แล้วก็พอพอเราผ่อนคลายเสร็จหรือโอเคแล้ว ท่านกรรมการก็ถึงจะถามเข้าเนื้อหานะคะสำหรับท่านที่เคยสอบสัมภาษณ์มาแล้ว หรือทำงานมาแล้วอันนี้ก็เราตอนที่ อ่าอยู่กับกรรมการ กรรมการก็อาจจะถามว่าทำงานมาหรือยัง หรือว่าเราอาจจะ present ตัวเองไปตั้งแต่ตอนขั้นตอนของการแนะนำตัวแล้วนะคะ ถ้าณตอนนั้นเรา present ไปว่า อ่าเราทำงานทำงานที่ไหนอะไรยังไงอย่างไรตำแหน่งอะไร กรรมการอาจจะถามว่างานที่เราทำอยู่เป็นยังไงลองเล่าให้ฟังซิอันนี้เราโซโล่ได้เลยนะคะ ตามที่เราถนัดเลย อันนี้แล้วกรรมการก็อาจจะถามว่างานที่ทำอยู่ ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เราทำยังไงอะไรแบบนี้ซึ่งลักษณะก็จะเป็นเหมือนการชวนคุยไปด้วยอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของเทคนิคการสอบสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นทริคนะคะ เช่น ตั้งสติให้ดี ทำตัวให้สบายๆนะคะ ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องประหม่านะคะ เมื่อถูกเรียกชื่อเข้าห้องสอบสัมภาษณ์ก็เดินไปด้วยบุคลิกที่อ่อนน้อมถ่อมตน มีความสุภาพเรียบร้อยนะคะ เมื่อเข้าถึงโต๊ะกรรมการมองไปที่กรรมการ นะคะ แล้วก็ถ้าเห็นว่ากรรมการมองมาที่เราทั้งท่านมองอยู่แล้วแหละ แล้วก็ยิ้มแล้วก็ยกมือไหว้ทันที จากนั้นก็แนะนำตัวเอง เช่น สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ดิฉันกระผมชื่อ อะไร ขอรายงานตัวเพื่อสอบสัมภาษณ์ในตำแหน่ง จุดๆๆครับค่ะ นะคะ จากนั้นก็รอให้ท่านกรรมการเชิญนั่ง หากกรรมการยังไม่เชิญ เราก็รอสักพัก ท่านอาจจะวัดคืนเราอยู่ แล้วก็ขออนุญาตท่านเพื่อนั่งนะคะ แล้วก็รอกรรมการที่จะมาถามเรานะคะ จากนั้นการนั่งเป็นยังไง ให้นั่งด้วยตัวตรงๆค่ะ หลังตรง อย่าขาไขว่ห้างนะ ขณะสอบสัมภาษณ์เราก็ต้องนั่งตัวตรงมือ วางไว้ข้างลำตัวนะคะ ขณะตอบสัมภาตอบคำถาม อย่าประมาท นะ วางท่าให้สุภาพเรียบร้อย มือประสานกันบนโต๊ะ อย่าแค่แกะเกาใดๆนะคะ สายตา สายตานี่สำคัญค่ะ eye contact จะต้องตาประสานท่านกรรมการมองตรงๆ และคนยิ้มนะคะ อย่าลอกแลก นั่นแสดงถึงความจริงใจในการตอบคำถามนะคะ ตรงนี้ดูได้ง่ายๆเลยนะคะ อ๋อขอย้อนกลับมาเรื่องของการที่แนะนำตัวเอง แล้วก็ถ้ากรรมการบอกว่าให้แนะนำตัว แล้วก็เล่าประวัติย่อๆ แล้วก็แนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งชื่อนามสกุลประวัติการศึกษา เช่นจบการศึกษาอะไรเอกอะไรจากที่ไหน นะคะ แล้วก็ทำงานถ้าทำงานอยู่ก็ทำงานอะไรตำแหน่งอะไรอยู่ที่ไหน ตัวนี้จะเป็นปลายเปิดไปเลย ถ้าเราบอกว่าเราทำงานแล้วกรรมการต้องถามเราอยู่แล้วแหละว่าเราทำงานที่ไหนอะไรยังไง เพราะนั้นน้องๆท่านใดที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ ก็เตรียมไว้ด้วยว่าเราทำงานอะไร ตำแหน่งอะไรนะคะ มีความ ตั้งใจทำงานแค่ไหนแบบไหนชอบในงานนี้ไหมอะไรเงี้ยท่านอาจจะให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับงานที่ทำด้วยนะคะ มาดูคำถามที่กรรมการชอบจะถามนะคะทำไมคุณถึงอยากทำงานที่กรมนี้คำถามนี้กรรมการอยากจะรู้แหละว่าเราคิดยังไงกับหน่วยงานนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะคะเราแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะคะเช่นเราอาจจะบอกเรื่องของ ไอ ที หรือภาพมุมมองที่เราเห็นภายนอกที่มองมาที่กรมสรรพากรเราอาจจะมองว่ากรมนี้เป็นกรมจัดเก็บภาษีมี ไอ ที อุปกรณ์ที่ให้ทำงานที่ทันสมัยกว่าหน่วยงานอื่นเป็นหน่วยงานที่ได้รับรางวัลเลิศรัฐซึ่งดิฉันหรือกระผมมองว่าหน่วยงานนี้น่าจะเป็นหน่วยงานที่เหมาะกับผมเหมาะกับดิฉันในการทำงานเพราะว่าผมเป็นคนรุ่นใหม่การที่มีรางวัลเป็นตัวการันตีมี ไอ ที ผมคิดว่าผมน่าจะชอบชอบแล้วทำงานได้ดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวอย่างนะคะคำตอบพี่อาจจะไม่ได้ดีแต่ว่าอันนี้คือเป็นแนวเป็นไกด์หรือน้องๆมีคำตอบ ที่ สามารถที่ตอบคำถามนี้ได้ดีน้องๆก็เตรียมไว้อันนี้พี่แค่ยกมาเป็นไกด์ให้น้องๆได้ดูกันนะคะ อีกคำถามค่ะที่มักจะถามบ่อยๆก็คือความรู้เกี่ยวกับหน่วยงานเช่นรู้ไหมกรมสรรพากรทำหน้าที่อะไรหรือเป็นกรมที่ทำอะไรเราก็ต้องตอบได้ว่าเป็นหน่วยงานหลักในการจัดเก็บภาษีนะคะตอบให้สวยก็ยกในเรื่องของพันธกิจภารกิจมาตอบนะคะดังตัวอย่างที่พี่ยกขึ้นมาให้ดูน้องๆก็ลองไปดูกันนะคะ หรืออาจจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของตัวเองข้อดีของตัวเองคืออะไรข้อเสียของตัวเองคืออะไร และสิ่งใดที่อยากจะแก้ไขข้อเสียของตนเองแล้วจะแก้ไขอย่างไร ความมุ่งหวังในงานราชการคืออะไร หรือบางคำถามก็อาจจะเจอคำถามว่าถ้าได้เข้ามาทำงานที่หน่วยงานกรมสรรพากรแล้วคุณคิดว่าคุณจะพัฒนากรมได้อย่างไรเป็นแนวคิดหรือว่าเป็นสิ่งที่ความคิดเห็นของเราอะค่ะเตรียมคำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะอย่างที่พี่ยกขึ้นมาให้นี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างที่เอามาให้น้องๆดูเช่นข้อดีของตัวเองคืออะไรก็คือชอบใฝ่ความรู้หาความรู้ อ่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีมนุษยสัมพันธ์ดีอะไรเงี้ยข้อเสียก็อาจจะแบบเป็นคนที่ทำงานเร็วเกินไปค่ะไม่รอบคอบหรืออาจจะใจร้อนนะคะแล้วสิ่งที่อยากแก้ไขล่ะข้อเสียของตัวเองอะไรบ้างที่อยากแก้ไขแล้วจะแก้ไขอย่างไร นะคะหรือความมุ่งหวังในงานราชการคืออะไร เราเตรียมคำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้ไว้ด้วย เผื่อว่ากรรมการท่านถามการที่มีคำถามแบบนี้เป็นการวัดตัวเราว่าเรารู้จักตัวเองดีแค่ไหนนะคะ ส่วนข้อนี้จะเป็นในหัวข้อของการสอบสัมภาษณ์นะคะการสอบสัมภาษณ์คนที่ทำงานแล้วกับคนที่ยังไม่ทำงานอาจจะต่างกันในรายละเอียดได้นะคะอีกอันนึงสำหรับสำหรับ งานที่จะไปทำซึ่งพี่ก็จะย้ำอยู่เสมอๆว่ารู้ไหมงานใหม่ที่จะไปทำหรืองานที่เราจะมาสอบสัมภาษณ์เนี่ยเขาทำงานกันยังไงเราจะไปอยู่ส่วนไหนทำอะไรซึ่งตรงนี้พี่ก็จะมีอธิบายให้ฟังแต่ละตำแหน่งนะคะ อีกอันนึงจังหวัดที่เราอยู่มีอะไรน่าสนใจไหมหรือมีอะไรอยากเล่าเกี่ยวกับจังหวัดของเราอันนี้เป็นเชิงลักษณะของการชวนคุยซึ่งกรรมการอาจจะอยากรู้หรืออาจจะอยากถามเราเงี้ยก็ได้เตรียมไปด้วยเรื่องเกี่ยวกับจังหวัดของเราด้วย คำถามหนึ่งที่น่าสนใจค่ะหากได้บรรจุแล้วต้องไปบรรจุรับราชการที่ต่างจังหวัดไกลจากบ้านจะไปได้หรือไม่อันนี้ให้น้องๆตอบตามที่คิดเลยค่ะจริงใจดีเช่น เราไปได้เราก็บอกว่าเราไปได้เราไปไม่ได้เราติดตรงไหนแล้วก็เราก็เล่าตามที่ความเป็นจริงเราเลยแต่เราใส่ความจริงใจไว้นิดนึงหรือใส่ความตั้งใจไว้ด้วยนิดนึงว่าแม้ว่าไกลเราต้องมี สิ่งที่ต้องทำเช่นดูแลพ่อแม่ซึ่งอายุมากอะไรแบบเนี้ยแต่เราก็เต็มใจแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะบรรจุเป็นข้าราชการอย่างน้อยๆการที่เราได้เป็นข้าราชการเราก็ได้ดูแลพ่อแม่ แล้วก็เป็นความกตัญญูอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยให้กรรมการเห็นถึงความตั้งใจของเราให้ได้นะจ๊ะ อีกอันนึงค่ะคำถามคุณรู้ไหมว่าตำแหน่งนี้มีหน้าที่อะไรบ้างอันนี้สำคัญนะคะ พี่จะย้ำเสมอๆเลยว่าเราจะต้องรู้รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนั่นหมายถึงว่าเราต้องรู้ว่างานที่เราจะไปทำน่ะเป็นแบบไหนซึ่งตัวเนี้ยดูจากประกาศเลยซึ่งจะบอกไว้ว่าลักษณะงานเป็นแบบไหนอยู่ที่ใดนะคะเพราะนั้น หลักการตอบค่ะตอบให้สั้นให้กระชับนะคะถ้าส่วนไหนไม่รู้ก็ไม่รู้ส่วนไหนที่รู้ก็ เล่าไปเลยซึ่งวันนี้พี่ก็จะยกมาคร่าวๆให้ได้ฟังกันแต่ละตำแหน่งดังนี้ค่ะ ตำแหน่งแรกค่ะตำแหน่งนักวิชาการภาษีปฏิบัติการลักษณะงานค่ะ มีทั้งด้านการปฏิบัติการด้านการวางแผนด้านการประสานงานด้านการบริการซึ่งตำแหน่งนี้น้องๆสามารถที่จะไปอ่านทำความเข้าใจนะคะแล้วก็พี่อยากจะบอกเพิ่มเติมไปนิดนึงว่าในตำแหน่งนี้จะเป็นส่วนงานที่อยู่กับการวางแผนภาษีอาจจะอยู่ในกรมกองงานตรวจราชการส่วนวางแผนและประเมินผลที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่หรือสรรพากรภาคก็ได้นะคะซึ่งลักษณะงานเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปตามแต่ว่าเราอยู่ที่ส่วนงานไหนนะคะเช่นถ้าอยู่กองแผนภาษีก็จะเป็นการวางแผนนโยบายภาษีวางแผนภาษีการจัดเก็บภาษีเป็นต้นนะคะถ้าเกิดอยู่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ก็จะเป็นการตรวจราชการการดูเป้าการ ส่งรายให้ส่วนตรวจแนะนำส่วนงานต่างๆการดูงานภาพรวมทุกอย่างของสสสทแล้ว แล้วก็รายงานไปที่ภาคเป็นต้นนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการค่ะตำแหน่งนี้ก็ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะซึ่ง ลักษณะงานก็จะเป็นการปฏิบัติงานในฐานะผู้ปฏิบัติงานระดับต้นที่เราต้องใช้ความรู้ความสามารถทางวิชาการในการทำงานด้านการคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตั้งประมวลผล ทดสอบควบคุมเขียนชุดคำสั่งต่างๆนะคะ รวมถึงเรื่องของการวางแผน การประสานงานด้านการบริการต่างๆนะคะ น้องๆก็ไปอ่านรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ อ่านในนี้ให้ฟังอาจจะไม่หมดนะคะ ซึ่ง ตำแหน่งนี้อยู่ที่ไหน ตำแหน่งนี้ก็อาจจะอยู่ที่กอง กรม ในกรม ในกองต่างๆ สำนักนะคะ สำนักงานสรรพากรพื้นที่ สำนักงานสรรพากรภาคนะคะ ตำแหน่งเหล่านี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เจ้าพนักงานสรรพากรปฏิบัติงานค่ะ ตำแหน่งนี้จะปฏิบัติงานในฐานะผู้ปฏิบัติงานระดับต้น นะคะ ส่วนลักษณะงานเป็นยังไง พี่จะอธิบายยังไงดี แล้วแต่งานที่เราจะไปอยู่เลย เพราะว่างานนี้จะอยู่ได้ทั้ง กรมกองสำนักภาค หรือกระทั่งสรรพากรพื้นที่ หรือสรรพากรพื้นที่สาขาเลยนะคะ ตำแหน่งนี้นะถ้าพี่ยกตัวอย่าง สมมติว่าอยู่ณสำนักงานสรรพากรพื้นที่ ก็คือจังหวัดนั่นแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับ เราอยู่ที่งานไหนงานเราก็จะต้องทำอย่างนั้น เช่นอยู่ที่งานภาษีหน้าที่จ่าย นะคะ ก็จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย พงดหนึ่ง พงด สองสามห้าสามนะคะ เป็นการคีย์เป็นการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็แนะนำ การยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ หรือว่าถ้าอยู่งานกรรมวิธีก็จะเป็นการตรวจแบบ นะคะ ตรวจแบบภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือพงด ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือหากว่าอยู่งานคืนภาษีก็จะต้องวิเคราะห์ตรวจตรวจแบบ หรือเรื่องเกี่ยวกับการคืนภาษี ง่ายๆเลยตามตามชื่อเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยู่ที่ ทีมบริหารการสำรวจก็จะเป็นการสำรวจรายใหม่เข้าสู่ระบบเป็นต้น หรือถ้าเกิดอยู่ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาหรืออำเภอต่างๆ ลักษณะงานก็แล้วแต่ว่าเราอยู่งานไหนอยู่งานรับชำระ หรืออยู่งานทีมสำรวจอย่างนี้ค่ะ ตำแหน่งนี้ค่อนข้างหลากหลาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของภาษีแค่ จัดเราอยู่ในกลุ่มงานส่วนไหนแค่นั้นเองนะจ๊ะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานค่ะ ตำแหน่งนี้ก็ เป็นลักษณะงานก็เป็นงานที่เกี่ยวกับงานธุรการงานสารบัญงานบริการทั่วไปตามแนวทางแบบอย่างขั้นตอนวิธีการ ที่เขากำหนดให้เราทำนะคะ ซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกันว่าก็จะมีงานสารบัญงานเอกสารแหละเป็นหลักนะคะ รวมถึงถ้าเป็นงานด้านบริการก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อประสานงานกับส่วนต่างๆนะคะ คอยให้ข้อมูลกับผู้มาติดต่อราชการข้อมูลข่าวสารผลิตเอกสารต่างๆ จัดการจัดงานต่างๆ ก็จะเป็นงานนี้ทั้งนั้นนะคะ อยู่ที่ไหนงานนี้ก็อยู่ที่ กรมกองสำนักต่างๆสำนักงานสรรพากรภาครวมกระทั่งสำนักงานสรรพากรพื้นที่ต่างๆด้วยนะคะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงานค่ะ ตำแหน่งนี้ลักษณะงานมีทั้งเรื่องของการปฏิบัติการแล้วก็เรื่องของการบริการนะจ๊ะ เรื่องของการปฏิบัติการก็จะเป็นการจัดทำปฏิบัติงานด้านเอกสารทางการเงินและระบบบัญชีต่างๆ รวบรวมรายละเอียดการจัดทำงบประมาณต่างๆ การตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารทางการเงิน การเบิกเงินต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็จะทำงานภายใต้การดูแลของหัวหน้างานอยู่แล้วนะคะ ตำแหน่งนี้จ้า ส่วนที่ที่เราจะไปบรรจุกันนะคะ ก็คือจะอยู่ที่กรมกองสำนักสำนักงานสรรพากรพื้นที่ต่างๆค่ะ ตำแหน่งต่อไปค่ะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงานค่ะ ตำแหน่งนี้ก็ง่ายๆเลย เป็นการปฏิบัติงานในเรื่องเกี่ยวกับพัสดุ ครุภัณฑ์ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะ เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง การจัดหา นะคะ การเก็บรักษาปรับปรุงซ่อมแซม การทำทะเบียน การเบิกจ่ายพัสดุครุภัณฑ์ การร่างตรวจซื้อสัญญาซื้อสัญญาจ้าง หนังสือตอบโต้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับงานพัสดุนะคะ จะเป็นเราเป็นคนที่รับผิดชอบนะคะ ส่วนที่ที่เราจะไปทำงานก็คือจะอยู่ที่ กรมกองสำนักต่างๆ รวมถึงสำนักงานสรรพากรพื้นที่นะคะ ตำแหน่งสุดท้ายค่ะ เจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์ปฏิบัติงานค่ะ ตำแหน่งนี้นะคะจะเป็นตำแหน่งที่ปฏิบัติงานในฐานะของ อ่าเขาเรียกอะไรอะงานที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะเช่นการควบคุมดูแลติดตั้งบำรุงรักษาซ่อมแซมนะคะ คอมพิวเตอร์ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตระบบต่างๆนะคะ ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่อยู่ณสำนักงานสรรพากรพื้นที่ กรมกองสำนักต่างๆค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของจรรยาบรรณข้าราชการนะคะ จรรยาบรรณคืออะไร จรรยาบรรณก็คือเป็นเรื่องของหลักความประพฤติปฏิบัติ อันเหมาะสมแสดงถึงคุณธรรมและจริยธรรมที่ต้องปฏิบัติในการประกอบวิชาชีพต่างๆนะคะ ซึ่งการประกอบวิชาชีพของข้าราชการเนี่ยหรืออาชีพราชการเนี่ยจะต้องมีจรรยาบรรณยังไง มีหลักการยังไงนะคะ ซึ่งเขาข้อกำหนดไว้สามอย่างด้วยกัน เป็นจรรยาบรรณต่อตนเอง เป็นจรรยาบรรณต่อ ผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วก็เพื่อนร่วมงาน อันที่สามเป็นเรื่องของจรรยาบรรณต่อประชาชนแล้วก็สังคมนะคะ จรรยาบรรณต่อตนเองมีเจ็ดข้อ มีอะไรบ้าง อ่าน้องๆก็ไปไล่ดูนะคะ ก็คือข้อหนึ่งข้าราชการพลเรือนพึงเป็นผู้มีศีลธรรมอันดี สอง เป็นผู้พึงใช้วิชาชีพในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ ไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ สาม พึงมีทัศนคติที่ดี แล้วก็พัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพิ่มพูนความรู้ความสามารถและทักษะการปฏิบัติงาน สี่ ข้าราชการพึงปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเสมอภาคปราศจากอคติ ห้า ข้าราชการพลเรือนพึงปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถรอบคอบรวดเร็วขยันหมั่นเพียร หก ข้าราชการพลเรือนพึงประพฤติตนเป็นคนตรงต่อเวลา ใช้เวลาราชการให้เป็นประโยชน์ต่อทางราชการอย่างเต็มที่ ข้อเจ็ด ข้าราชการพึงดูแลรักษาและใช้ทรัพย์สินของราชการอย่างประหยัดคุ้มค่านะคะ สองค่ะ เป็นเรื่องของจรรยาบรรณต่อผู้บังคับบัญชา ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา และก็ผู้ร่วมงาน อันนี้เป็นไล่มาตั้งแต่ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ ข้อสิบเอ็ด ข้อสิบสอง นะคะ ที่น่าสนใจค่ะ ก็คือข้อแปด เราผู้ซึ่งเป็นข้าราชการพลเรือนจะต้องมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติงาน ช่วยงานช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ ข้อเก้า หากเป็นผู้บังคับบัญชาอันนี้ข้าม สิบ ข้าราชการพลเรือนพึงช่วยเหลือเกื้อกูลกันในทางที่ชอบที่ควร ร่วมแรงร่วมใจในการ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ส่วนข้อสิบเอ็ด เป็นเรื่องที่เขาบอกว่าข้าราชการพลเรือนจะต้องปฏิบัติต่อผู้ร่วมงานตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยความสุภาพ มีน้ำใจ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ข้อสิบสอง ค่ะ ต้องเว้นจากการที่นำผลงานผู้อื่นมาเป็นของตน ถ้าใครนำไปเป็นผลงานของตนนี่เป็นเรื่องที่ ไม่ไม่ไม่ควรทำนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของจรรยาบรรณต่อประชาชนและก็สังคมค่ะ ข้อสิบสาม ถึงข้อสิบห้า นะคะ ย่อๆค่ะ ข้อสิบสาม บอกว่าข้าราชการพลเรือนจะต้องบริการประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจ กริยามารยาทต้องใช้ ก็ต้องอามีความสุภาพอ่อนโยนด้วยนะคะ ข้อสิบสี่ ค่ะ ข้าราชการจะต้องปฏิบัติตนให้เป็นที่น่าเชื่อถือของบุคคลทั่วไป สิบห้า ข้าราชการพลเรือนจะต้องละเว้นการรับทรัพย์สินก็คือสินบนนั่นแหละ ก็คือเว้นจากเรื่องเหล่านี้นะคะ หากได้รับไว้แล้วหรือทราบภายหลังว่ามีทรัพย์สินหรือประโยชน์ใดที่รับไว้และมีมูลค่าเกินปกติวิสัยก็ให้รายงานผู้บังคับบัญชาโดยเร็วเพื่อดำเนินการตามสมควรแก่กรณีนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ เป็นเรื่องของหลักธรรมที่นำมาใช้ในการทำงานค่ะ มีหลักธรรมที่น่าสนใจหลักๆอยู่สองหลักธรรม แล้วพี่ไซอิ๋วก็เอามาแถมให้อีกหนึ่งหลักธรรมนะคะ หลักธรรมแรกค่ะ เป็นเรื่องของหลักอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ก็คือเป็นธรรมะที่ทำให้เกิดความสำเร็จสำหรับคนทำงานโดยตรงเลยนะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้ทุกๆท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วก็แล้วก็ได้ยินมาตลอดตลอดนะคะ ก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ฉันทะก็คือมีความพอใจในงานที่เราทำอยู่ หากใฝ่ที่จะกระทำสิ่งนั้นอยู่เสมอๆก็จะทำให้เรานั้นทำดียิ่งๆขึ้นไป วิริยะคืออะไร พอใจแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบการงานไม่ย่อท้อก็จะทำให้งานประสบความสำเร็จ เมื่อมีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ต้องมีจิตตะ จิตตะคือความตั้งใจค่ะ ตั้งใจฝักใฝ่ในสิ่งสิ่งที่กระทำ เขาเรียกว่าอุทิศกายอุทิศใจนะคะ ให้เรามีความตั้งใจ พอเรามีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น ก็จะเกิดการไตร่ตรอง ก็คือวิมังสา ไตร่ตรองว่าเราจะใช้ปัญญาในการทำงานยังไง ให้งานมีความสำเร็จ แล้วก็จะเกิดการวางแผนการวัดผล หากมีปัญหาติดขัด เราก็จะคิดค้นวิธีการแก้ไขเข้ามาเป็นต้นนะคะ เหล่านี้เป็นหลักของการทำงานโดยตรงเลยนะคะ แล้วอีกข้อนึงค่ะ เป็นเรื่องของธรรมะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็คือธรรมข้อนี้เขาเรียกว่าสังคหวัตถุสี่ค่ะ ธรรมข้อนี้เป็นธรรมที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคคลให้ประสานกันเป็นหมู่คณะ มีอะไรบ้างที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจให้เรารักกันทำงานร่วมกันนะคะ ก็คือมีทาน มีปิยวาจา อัตถจริยา สมานตตานะคะ ก็คือมีการการให้ทานนี่ไม่ใช่คำพูดที่เขาว่ากันนะ ให้ทานไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย ทำบุญทำทานอย่างงี้ไม่ใช่ ทานในความหมายที่นี้เป็นไปในทางบวก เป็นเรื่องของการให้ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละแบ่งปัน นะคะ รวมถึงการให้ความรู้การแนะนำสิ่งดีๆ เขาก็ถือว่าเป็นทานอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ อันที่สองเป็นเรื่องของปิยวาจาค่ะ ก็คือวาจาดีสุภาพอ่อนโยน ใช้คำพูดที่ดีๆนะคะ อันที่สามค่ะ ประพฤติประโยชน์ก็คือขวนขวายช่วยเหลือกิจการ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน สมานตตามีความ เสมอต้นเสมอปลายวางตนให้เหมาะสมแก่ฐานะภาวะบุคคล เหล่านี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเพื่อนร่วมงานให้เกาะเกี่ยวอยู่ด้วยกัน ฉันญาติมิตรแล้วก็ช่วยกันทำงานให้ประสบความสำเร็จทั้งนั้นนะคะ ต่อไปค่ะสุดท้ายแล้วเป็นเรื่องจากเป็นเรื่องของการเว้นจากอบายมุขทั้งหกนะคะ อบายมุขก็คือทางแห่งความเสื่อม ให้เราเว้นจากเรื่องต่อไปนี้ เสร็จแล้วเราก็จะดำเนินชีวิตไปอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าไม่ติดการพนันไม่ติดสุรา ไม่เที่ยวกลางคืน ไม่เที่ยวดูการละเล่นต่างๆ คบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านต่องาน เหล่านี้เป็นทางแห่งความเสื่อม เพราะฉะนั้นถ้าเราเว้นเราไม่มีเรื่องเหล่านี้ เราก็จะ ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเรารวมถึงงานให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะ สุดท้ายและท้ายสุดจริงๆค่ะ ก็ น้องๆค่ะไม่ต้องประหม่าไม่ต้องเกร็งมากในการเข้าห้องสอบนะคะ ถ้าเราตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวเต็มที่พักผ่อนให้เพียงพออย่าทานของแสลงในวันที่ก่อนสอบเตรียมเอกสาร เตรียมร่างกายเตรียมจิตใจให้พร้อม ก็ถือว่าเราพร้อมแล้วนะคะ การสอบสัมภาษณ์ไม่มีสอบตกค่ะ เพราะฉะนั้นอขอให้ทุกคนเต็มที่เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ก็มาบอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ให้พี่ได้ส่งกำลังใจให้ก่อนไปสอบกันด้วยนะคะ ฝากคลิปต่อๆไปของพี่ไซอิ๋วด้วยนะคะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราค่อยมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะกดติดตามกันไว้แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ Bye.